ให้ปลาลง หมุน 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 อย่าปล่อยมันเข้าไม้ หมุน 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 ยกเบ็ดขึ้น เออ ยกคันเบ็ดขึ้น เออ หมุนมา หมุน ยกคันเบ็ดขึ้น หมุน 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 อย่าไปกระตุกอย่างนั้น อย่าไปกระตุกอย่างนั้น หมุน ไป บัว เออ
แม่บอกว่าพ่อเอาขึ้นไว้ อย่าออกจากไฟนะ สวายแล้ว คันกระรอกนี่สวาย
เดี๋ยวจะดึง จะดึง มันจะกัด
บอกแล้วได้สวายก็คือคุ้ม ผู้บอกพอแล้วได้สวายก็คือคุ้ม ไปกลับบ้าน
โอ้ย กูก็ได้กินดอก
แหน่ ไม่ได้สวาย